ก็ สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ก็จะมา อ่ารีวิวนะฮะของใช้วิชา construction นะ ก็
Another important thing for a banger is
อันนี้ก็ เป็นงานที่ตั้งใจจะทำ ไว้แล้วนะ เพราะว่า อยู่บ้านเนี่ยไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยนึกออกปะแบบต้องสร้างสตู
energy. This is the sound of
ใหม่ ต้องจัดหน้าคอมใหม่จัดห้องใหม่ก็เลย ถือโอกาสนี้ทำเฟอร์นิเจอร์ขึ้นมา ลงทุนไปประมาณ เก้าร้อยบาทนะฮะ material เป็นส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติกแล้วกระดาษนะฮะเหมือนของปรับโมเดลเลยอาจารย์ นะครับ ก็ เดี๋ยวไปติดตามดูกัน ก็เอ่อเทคนิคที่จะออกแบบก็เป็นเรื่องของ
Faster,
ระบบเสาคานนะฮะก็ เป็นการใช้
faster,
เอ่อเรื่องในเรื่องของจอยระหว่างโปรไฟล์นะฮะว่าจะเป็นยังไง
faster.
เดี๋ยวเป็นยังไงไปติดตามดูกัน
One of the most important things to make a E D M banger is the frequency. Low frequency, mid frequency, high frequency. And when you put all frequencies together, you will get this sound. One of the most important things to make a E D M banger is the sound of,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  sound of E D M.